สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับหมอทรายนะคะ คลิปดูดวงรายสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าโชคชะตาในช่วงเวลานี้มีอะไรที่คุณต้องรู้ ไพ่จะบอก ไพ่จะเปิดทาง ไพ่จะช่วยคุณได้แบบไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว ต้องการดูส่วนตัวนะคะ กับหมอทรายทักเข้าไปในเพจ Facebook นะคะ เพจหมอทรายค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงนั้นก็เป็นการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างว่ากันไป แต่ว่าใครที่ติดตามตรงนี้คลิปดูดวงในสัปดาห์ เออบางสัปดาห์อาจจะขาดหายไปบ้าง <laughs> แต่ แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรก็จะพยายามลงต่อเนื่องนะคะ <laughs> ทุกสัปดาห์ค่ะ แบบนี้นะคะ เอ่อกด subscribe ไว้ด้วยค่ะทุกคน เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับหมอทรายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงงวดวันที่ ไม่ใช่งวด ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว เออ ดูเรื่องโชคลาภก็จะดูแบบไลฟ์สดอยู่นะ ใคร ใครแบบสนใจเข้าไป หมอทรายมีไลฟ์สดดูฟรีนะคะ แต่ว่าอีกเช่นเคยค่ะ เวลาว่าง <laughs> เวลาว่างหรือมีเวลา คือมันจะไม่ได้มีเวลาแต่ตัวว่า เออ จะต้องไลฟ์เวลานี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ ก็ ก็เอาเป็นว่ากดติดตามไว้ที่เพจด้วย กดถูกใจเพจ กดติดตามไว้ จะมีไลฟ์สดดูฟรีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการดูดวงตรงนั้นกับหมอทราย ลองไปดูแบบนั้นก่อนก็ได้นะ ส่วนตรงนี้เป็นดวงรายสัปดาห์ ดวงรายสัปดาห์ค่ะ ชัดเจนค่ะ ดวงรายสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมมีนาคมถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ มาเลยค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม คนวันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ เราดูตามวันเกิดนะคะ ดูทีละวัน ดูตามวันเกิด ฉะนั้นใครเกิดวันไหนดูของตัวเองนะคะ ดูเผื่อคนอื่นก็ได้นะ ก็ว่าไป แต่ว่าตอนนี้มาที่วันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้เป็นยังไง โอ้ งานเลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นเรื่องงาน มีโอกาสของเขาดี สิ่งที่จะทำ งานที่คิดจะทำ จะลุย จะหยิบ จะจับ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านพ้นเรื่องราวที่เรียกว่า หนักหนา เหนื่อยมา หนักมา แล้วตอนนี้มันคือแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สำหรับคนวันอาทิตย์คือไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว ฉะนั้นเป็นอะไรที่กล้าลุยไม่กลัว แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องยังคงต้องพยายามแบบ เออ ใจเย็นนะ แล้วก็คงต้องมีสตินิดนึงนะ เพราะว่าวันอาทิตย์ต้องยอมรับว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่เหตุการณ์ สถานการณ์ สิ่งที่คุณเจอ คุณ control มันไม่ได้นะคะ คือความเป็นคนวันอาทิตย์มี มีนิสัยความเป็นผู้นำ มี มีภาวะความตัดสินใจที่ เรียกว่าเด็ดขาด แล้วก็ มีความไม่เกรงไม่กลัวอะไร แต่สัปดาห์นี้เหตุการณ์ผิดพลาด ผิดล็อก เหตุการณ์เอ่อเขาเรียกไม่เป็นไปอย่างใจเหนือความคาดหมายเรื่องราวที่มันเป็นอะไรกระทันหัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องอุบัติเหตุ การเดินทาง การหยิบจับทำอะไรก็ตามแต่แล้วมันเกิดเหตุแล้วมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย อันนี้คนวันอาทิตย์ต้องระวังนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้สุขภาพนะคะ สังขาร คุณดูแลตัวเองด้วยค่ะ แข้งขา การเจ็บตัวอะไรเงี้ยนะคะ แบบแบบแบบเจ็บตัวแข้งขา แล้วก็พวก อาจจะไปทะเลาะกับสัตว์เลี้ยงตัวใดๆก็ตามแต่ <laughs> เออระวังนิดนึงมันมันอันตรายจากพวกสัตว์เลี้ยงได้ ทีนี้ มันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกว่าโอกาสเรื่องงานอ่ะ คุณจะต้องลุยไปด้วยตัวเอง คือเรียกว่าไขว่คว้าลงมือทำเอง เพราะว่าฝีมือจริงๆ คือคนวันอาทิตย์เป็นคนที่อย่างน้อยๆ คุณมีความสามารถ แล้วคุณไม่ได้กลัวว่า เอ้ย ทำได้ไม่ได้ ทำเว้ย ลุยเว้ย กล้านะ ฉะนั้นมันมีความกล้า มันมีความพร้อมที่จะแบบลุยที่พร้อมที่จะทำแล้วก็ลงมือค่ะ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องแบบวิตกหรือกังวลนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ลงมือทำ แต่สิ่งที่ต้องมีคือสติ ความรอบคอบ แล้วก็ต้องรู้ว่าเหตุการณ์มัน เหนือความคาดหมายมากสำหรับวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะ ความรักต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ตอนนี้คนโสดคือโสดแบบอิสระ เพิ่งเจ๊งเพิ่งพังมา เพิ่งอกหักมา หรือ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วมันไปต่อไม่ได้เลย อ่ะก็ต้องจบจบกันไป แต่คนมีครอบครัวมีคู่ความรักช่วงเวลานี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเอาแต่ใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณอยากให้เขาเป็น หรือสิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็นมันเป็นไปไม่ได้แบบนั้น ฉะนั้นการกระทบกระทั่งความเห็นความรู้สึกที่จริงๆคนวันอาทิตย์เนี่ยมันมันมันเจ็บมาเยอะ มันผ่านเรื่องราวจนมันเข้าใจความสัมพันธ์แต่ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยบางทีมันก็รู้สึกว่าเออเอาน่า ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้ แต่แต่ด้วยความที่ คนเรามันมีนิสัยเอาแต่ใจเนาะมันก็อยากให้ได้ดั่งใจตัวเอง มันไม่ได้ดั่งใจค่ะ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ ว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณในสัปดาห์นี้เนี่ยฉะนั้นคุณใจร้อนไม่ได้เลยอะ เสริมดวงหน่อยสิอ๋อโชคลาภไปก่อน โชคลาภสักนิดหนึ่งก่อน คือคนที่ยังมีความเป็นนักเสี่ยง นักลุ้น อยากได้ อยาก อยากลงทุน เอ่อ ถ้าคุณจะเสี่ยงในสัปดาห์นี้ เบอร์มือถือให้โชคคุณนะคะ ตัวเลขที่มาให้โชคก็ อ่ะ หนึ่งหก อ่ะ หนึ่งหก หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก ที่มาให้โชค เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขหก นะคะ ในสัปดาห์นี้เสริมดวงสักหน่อยดีกว่า อยากให้ไปไหว้พระ อยากให้ไปขอพรพระ อยากให้ไปสถานที่ที่เป็นแบบ เอ่อ วัดวา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่อะไรก็ว่าไป หลักๆก็ไปไหว้พระ ถ้าเหมือนเรา เอ่อ อยู่ใกล้หรือว่าสะดวกนะ การเดินทางไปไหว้พระที่เป็น เอ่อ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอะค่ะ องค์ใหญ่ๆนะ ประดิษฐานองค์ใหญ่ๆ ดีนะ สำหรับคนอาทิตย์สัปดาห์นี้ เหมือนไปขอบารมีค่ะ เราไปเกิด เอ่อ ไป ไปเพื่อให้เกิด ความเป็น เป็นมงคลด้วย แล้วก็เหมือนเราก็จะได้รับบารมีตรงนั้นมาด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปต่อที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ดูซิว่า มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม คนวันจันทร์เป็นช่วงที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องของอารมณ์จินตนาการ การใช้ความคิด การใช้ความรู้สึก การใช้จินตนาการ โลกส่วนตัวสูง เป็นช่วงเวลาที่อาจจะโอเคพักผ่อนน้อย มีช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเยอะหน่อย มีสิ่งที่เขาเรียกว่าได้รับโอกาส ผู้ใหญ่เมตตา ดวงเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์ค่ะ รับทรัพย์ รับโชค เงินเข้า เป็นช่วงเวลาที่คนวันจันทร์ รายได้ดีมาก โอกาสทางการเงินดี โอกาสที่มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เป็นแบบเป็นแม่ เป็น เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงสนับสนุนมาก ฉะนั้นเรียกว่าดวงแบบนี้เป็นแบบว่า โอ้โห เหมือนแบบ เขาเรียกพี่ป้าน้าอาเนาะ อารมณ์เหมือนแม่ยกเลยค่ะ อารมณ์เหมือนแม่ยก อารมณ์มี มีแม่ยก มีแฟนคลับนะคะ จะสนับสนุนค่ะ ส่งเสริม คนวันจันทร์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรับมือกับทุกอย่างได้ดีขึ้น ถึงแม้ตัวคุณเองจะมีเรื่องกังวล มีสิ่งที่คุณคิดเยอะ ความคิดของคุณ อารมณ์ของคุณตอนนี้มันไหลมากเลย คือจินตนาการเยอะมาก ฉะนั้นไอเดียหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ โอเค คุณมีเรื่องของ การติดต่อ มีโอกาสเข้ามา ทำให้คุณมีช่องทางที่จะขยาย แน่นอนเรื่องเงินดีแน่ๆนะคะ ฉะนั้นคุณก็มีโอกาสของโชคลาภ คนวันจันทร์ถ้าใครอยากเสี่ยงโชค คุณซื้อตัวเลขที่เป็นอายุคุณแม่ตัวเองนะคะ ส่วนตัวเลขที่ให้โชคของคุณวันจันทร์นะคะ คือ หนึ่ง สี่ แล้วก็ สาม หนึ่ง สี่ สาม ให้โชคในสัปดาห์นี้นะ คือคนวันจันทร์เนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องบอกว่า อารมณ์ความรู้สึกมันอาจจะมีความพะวง แต่มันเริ่มปรับตัวรับโอกาสรับสิ่งดีๆ มีการขยับขยาย และที่สำคัญการเงินดีมาก ความรักเนี่ยสำหรับคนที่โสดอยู่ คือสำหรับคนโสดเนี่ยจะเป็น เป็น เป็นอารมณ์ที่ ก็ไม่ได้โสดแบบสนิท ก็อาจจะมีคนเข้ามา แต่ก็ยังไม่ชัดเจน เพราะรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ปิดบังและไม่ชัดในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่สำหรับคนที่มีแฟน มีคู่ เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่ปรับตัว เป็นห่วงเป็นใย เป็นช่วงเวลาที่รับความรู้สึกดีๆ จาก จากคนรักของคุณได้ดีที่สุดเลย แล้วบางคนอยากมีลูกนี่อ่าได้เลยนะ สัปดาห์นี้คนวันจันทร์มีลูกได้เลยนะคะ มันพร้อมนะคะ ร่างกายทุกสิ่งอย่าง คุณมีข่าวดีเรื่องของลูกหลานบริวาร มีบุตรมีหลานเพิ่มกันว่ากันไป หรือตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ได้เลยนะ สัปดาห์นี้นะ สำหรับคนวันจันทร์ถ้าต้องการนะคะ เอ่อ ถือว่าดีนะ แต่อาจจะดูพะวงนิดกังวลอะกังวลนิดๆ อาจจะแบบ มันใช้ความคิดใช้จินตนาการ ถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบเป็นงานที่อยู่กับงานที่มันต้องใช้จินตนาการ ใช้ความคิด ใช้การออกแบบ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้สื่ออะไรเงี้ยได้เลยส่งผลดี แต่ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะมีเรื่องให้กังวล แต่คุณสามารถทำความเข้าใจแล้วก็รับมือคือปรับตัวได้ในระดับหนึ่งเลย ก็ถือว่าคุณแก้ปัญหาได้แล้วก็เคลียร์ได้นะคะ เสริมดวงสักหน่อย การเสริมดวงของคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ มันจำเป็นต้องรีแลกซ์อาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวเดินทางออกไปพักผ่อนบ้าง แล้วก็เป็นเรื่องของการทำทานทำบุญ แต่เป็นการทำทานทำบุญให้กับคนที่ที่เราไม่ได้ต้องรู้จักหรือไม่ได้ต้องเตรียมความพร้อมที่จะไปทำเป็นการทำบุญทำทานที่เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเฉพาะหน้าเฉพาะเหตุการณ์ คือไปเจอก็ให้เขาไปไปเห็นก็ให้เขาไปช่วยเขาไป มันจะยิ่งส่งเสริมให้กับตัวคุณนะ ได้เลยค่ะ ไปต่อที่วันอังคารค่ะ คนที่เกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม คนวันอังคารเนี่ยอ๋อ ลงตัวนะคะ คุณมีเรื่องของความรักค่ะ คุณมีเรื่องของความรัก คุณเป็นช่วงเวลาของของงานของโอกาสที่เกิดปิ๊ง มีไอเดียใหม่เกิดขึ้น ลงมือทำ คุณรู้สึกว่าฉันตั้งใจจะทำสิ่งนี้แหละ ตั้งใจจะทำงานนี้แหละ คือมันเป็นโอกาสงาน มันเป็นโอกาสที่คุณจะทำจริงจังขึ้นในเรื่องของการงาน เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เออ ต้อง ต้อง ต้องทำแล้วล่ะนะ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะไปทำตอนไหน คือมันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า เฮ้ย คิดได้ละ แล้วก็วางแผน ฉะนั้นแน่นอนว่าโอกาสของการงานให้เริ่ม ให้ลุย ให้ลงมือได้เลย เพราะสิ่งที่คุณตั้งใจ ฝีมือ ความสามารถ การงานของคุณเหมือนกับคุณต้องการโอกาส แล้วคุณก็ได้โอกาส มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นและข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับวันอังคาร แล้วต้องบอกว่า โอ้โห ความคิดชนิดที่เรียกว่าคิดเยอะมาก คือมีแผน มีสิ่งที่อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นต้องบอกว่าสัปดาห์นี้วันอังคารเขามีของจริงๆ คุณมีของจริงๆ เขาเรียกมีครบ มีของ และดวงมีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ในที่นี้คือเหมือนสั่งได้ค่ะ จิตสั่งได้ คิดอะไรได้แบบนั้น ตั้งใจอะไรมาแบบนั้นเลยนะคะ แล้วเรื่องของความรักสมหวังด้วย คือถ้าคนโสดบอกเลยว่าสัปดาห์นี้มีรัก มีรักแท้เกิดขึ้น มีความรักเกิดขึ้น คุณได้เจอคนที่เป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เป็นคนที่รู้สึกถึงสเปคที่มันเจอแล้วมัน มันใช่ในทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างเป็นแบบนั้น คนที่มีคู่แล้วเป็นครอบครัวก็เป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวขึ้น แล้วก็รู้สึกถึงการสื่อสาร แต่ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ทำงานกันไปเนาะ ดูแลเรื่องสุขภาพนิดหน่อย เพราะว่ารู้สึกคนวันอังคารสัปดาห์นี้จะมีเรื่องศีรษะ มีเรื่องของ เอ่อ ทางเดินหายใจ มีเรื่องของปอดที่มีปัญหานะคะ โชคลาภมีแน่นอน เพราะวันอังคารเป็นดวงที่มีปาฏิหาริย์ในสัปดาห์นี้ คุณมีโชคค่ะ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโชคจากตัวเลขที่คุณคิดเอง เหมือนกับคิดอะไรแล้ว เออ ออกตามนั้นจริงๆว่า เอ้ย มาตรงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลขที่มานำโชคให้คนวันอังคารคือ สอง หนึ่ง เจ็ด นะคะ ในสัปดาห์นี้ เลขสอง เลขหนึ่ง เลขเจ็ด มานำโชคให้ก็ลองดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสของคุณ มันเป็นช่วงที่คุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วคุณตั้งใจจริงจัง และคุณสิ่งที่คุณขอร้อง สิ่งที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มัน มันเป็นปาฏิหาริย์ และมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงในช่วงสัปดาห์นี้ เอ่อ เสริมดวงของคุณนะคะ การสวดมนต์ช่วยดีสุด ฉะนั้นวันอังคารถ้าเกิดเกิดว่า โอเค คุณจะสวดมนต์สักนิดนึง การสวดมนต์ของคุณ เอ่ มันส่งผลดีต่อดวงคุณเองมันส่งผลดีต่อ ต่อต่อเหมือนกับ ความคิดของคุณมันส่งผลดีต่อ ภาวะข้างในของคุณแล้วมันทำให้สิ่งที่คุณคิดมันส่งออกมาข้างนอกและมันเกิดขึ้นได้จริงอ่าการสวดมนต์ช่วยได้นะลองดูไปต่อที่วันพุธเลย วันพุธนะคะช่วงสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธนะคะรู้สึกว่ามีเรื่องราวที่ต้องตกลงมีงานที่ต้องได้คุยได้ทำแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะใส่ใจกับใครคุณกล้าพอที่จะตัดสินใจและเผชิญหน้ากับทุกอย่างด้วยตัวเองมีเรื่องของการเงินที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหเงินฉันต้องใช้ไปตรงนี้ต้องจ่ายไปตรงโน้นต้องหมุนไปตรงนี้ต้องหมุนไปตรงนั้นเป็นช่วงเวลาของการเงินที่มีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายแล้วรู้สึกว่าการเงินโอ้โหเฮ้ยมันดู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 แบบว่าเออ มันดูแบบหายากขึ้นการเงินมันดูจ่ายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกถึงสิ่งที่ต้องควบคุมพยายามจะ control การใช้จ่ายตัวเองพยายามจะควบคุมรายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายจะใช้เท่าไหร่จะจ่ายเท่าไหร่จะซื้ออะไรจะยังไงจะพยายามควบคุมแต่ถามว่าควบคุมได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้ <laughs> บอกเลยว่าไม่ได้คือเหมือนกับรู้ตัวเองว่ามีรายจ่ายเยอะรู้ตัวเองว่าจะต้องใช้เงินตรงไหนบ้างแต่ รู้ด้วยซ้ำว่าต้องแบบเออใช้เท่านี้เท่านั้นแต่ถึงเวลาจริงๆมันมันไม่ได้อะค่ะมันต้องจ่ายไปอยู่ดีแหละเนาะดูแลสุขภาพที่เป็นเรื่องศีรษะกล้ามเนื้อกระดูกและเป็นเรื่องของการพักผ่อนอาจจะนอนดึกอาจจะพักผ่อนน้อยแล้วก็เป็นเรื่องของอาการปวดศีรษะแล้วก็กล้ามเนื้อกระดูกมีปัญหานิดนึงนะคะความรักไม่ได้โดดเด่นเลยสำหรับวันพุธในสัปดาห์นี้เพราะมันเป็นสัปดาห์ของภาระหน้าที่การงานสิ่งที่ตั้งใจความสัมพันธ์คือคนโสดก็โสดแบบจริงจังนะโสดจริงจังแล้วก็ไม่ได้มีเวลาใส่ใจกับกับใครไม่ได้พัฒนากับใครส่วนคนมีคู่ความรักช่วงนี้ก็อาจจะมีช่องว่างมีความห่างเหินไม่มีเวลามีสิ่งที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองมากกว่าแล้วบางครั้งก็จะรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มันมันมีช่องว่างหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงนะ เอ่อสำหรับใครที่อยากจะเสี่ยงโชค คนพุธที่อยากเสี่ยงโชคคุณคิดเลขเองได้ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปหาตัวเลขที่ไหนเอ่อตัวเลขที่มันนำโชคให้กับคุณก็คือเลขแปดเลขสอง แปดกับสองนะคะหมุนๆกันอยู่ตรงนี้นะเสริมดวงสักนิดหนึ่งสิอยากให้ไปไหว้พระค่ะคนวันพุธต้องไปไหว้พระ ต้องไปขอพรพระต้องไปไหว้พระถึงจะดีขึ้นถึงจะมีส่วนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออ นิ่งขึ้นหน่อยเพราะว่าสัปดาห์นี้ยังไงคิดเยอะมาก คือคือคุณเคยเห็น infinity ใช่ไหม เนี่ยคนวันพุธหัวมันเป็นอย่างนั้นอะหมุนคิดจนฝันจะหลับไปหรือบางทีแบบอาจจะเก็บเอาไปในฝันเลยก็ได้นะคะเพราะว่าอยู่ทุกอย่างไหลอยู่ในหัวหมดเลยคิดเยอะมากคิดเยอะคิดเยอะไม่ได้คิดแบบเครียดแต่คิดแบบคิดตลอดเวลาโอเคไปต่อที่วันพฤหัสช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมคนที่เกิดวันพฤหัสว่ายังไงคนวันพฤหัสอ่าเดี๋ยวดูซิ มีอะไรที่คนวันพฤหัสต้องรู้บ้างในสัปดาห์นี้นะคะ คนวันพฤหัสมา โอ้โห เนื้อหอมนะคะ วันพฤหัสสัปดาห์นี้เนื้อหอมค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คนวันพฤหัสเขาเรียกว่าเนื้อหอม เป็นที่รัก เป็นที่เมตตา มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ติดคิดมาก กังวล พักผ่อนน้อย แล้วก็มีเรื่องงานจริงจังละ รู้สึกว่าฝีมือความสามารถโดดเด่น ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง มีความแบบขอเถอะนะ เดี๋ยวตั้งใจจะทำอันนี้นะ ขอให้ได้ทำงานนี้นะ อ่ะ คุณได้ทำ เพราะว่าคุณ คุณขยัน คุณกระตือรือร้นที่จะทำ คุณก็ได้ทำ เหมือนกับ โอเค ได้ทำงานที่ตัวเอง ตั้งใจ เอ่อ ขอร้องว่า เหมือน เหมือนกับเป็นการแบบ ขอว่า เออ อยากทำงานนี้ อยากทำมากเลย คุณก็ได้ทำนะ เพราะมันเป็นฟีลแบบ เหมือน เหมือนคุณอยากทำแล้วคุณ คุณ คุณก็ลุยที่จะแบบทำจริงจัง แล้วคุณก็มีศักยภาพ มีความสามารถพอที่จะทำได้ ฉะนั้นการงานโดดเด่นนะคะ สัปดาห์นี้สำหรับคนวันพฤหัส รวมถึงเรื่องของชื่อเสียง ความโด่งดัง และเป็นที่รักที่เมตตา มีเสน่ห์เนื้อหอมมากขึ้นด้วย แต่ติดคิดเยอะไปหน่อยนะ แอบคิดมาก ช่วงกลางค่ำกลางคืน เวลาหลับเวลานอน คิดมากนิดนึง อาจจะมีผลเรื่องของการพักผ่อน ส่งผลต่อสุขภาพ ปวดทั่วร่างแล้วค่ะ ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยทั่วร่าง เจอความยากในการทำงานอยู่บ้าง แต่คุณสามารถแก้ปัญหาและก็จัดการผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของความรักเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้เนื้อหอม มีความรักค่ะ เป็นช่วงที่มีความรักตกหลุมรัก แต่ดูคิดถึงคนรัก กังวลถึงคนรักนิดนึงนะ ช่วงนี้ทำงานเนาะ ต่างคนต่างทำงาน แล้วก็ในเรื่องของคู่ครองความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ดี อาจจะคิดมากหน่อย อาจจะกังวลคิดแทนกันนิดนึง เป็นช่วงที่คิดแทนอะ คิดแทนกันเอง แต่ว่าเป็นช่วงที่ความรักลงตัว เหมือนกับ วันพฤหัสใช้คำว่าคลั่งรักได้อะค่ะ เป็น เป็นช่วงคลั่งรักอะค่ะ เป็นแบบนั้นนะ ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคนะ คือในเรื่องของการเงินน่ะ ดูแล้วมันไม่ใช่ปัญหา แต่ว่ามันปัญหามันเป็นเรื่องของการที่ต้องจัดการมากกว่า ในเรื่องของโชคลาภก็จะเป็นดวงของคนที่จะได้โชคลาภจากการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเลขก็จะมีเลขหก เลขเก้า เลขเจ็ดนะคะ เลขหก เลขเก้า เลขเจ็ด ในสัปดาห์นี้นะคะ ที่นำโชคให้ เสริมดวงหน่อยซิ เสริมดวงของคนวันพฤหัสหน่อยซิ เป็นช่วงเวลาที่ต้องทำยังไงเนี่ย เอ่อ เสริมดวงของคนวันพฤหัสช่วงนี้จัดห้องนอนค่ะ จัดห้องนอน เก็บจัดทำความสะอาด ปรับเปลี่ยน จัดรูปแบบอะไรทุกอย่างที่เป็นใน ในบริเวณห้องนอนตัวเองค่ะ มันจะช่วยให้พลังหลายๆอย่างมันเปลี่ยน แล้วก็ดีกับตัวคุณ และที่สำคัญเนื้อหอมอยู่ใช่ไหมคะ สวยไว้ สวยรอไว้ค่ะ สัปดาห์นี้แต่งตัวดีๆ จะส่งผลดีเอง อ่า ไปต่อที่วันศุกร์ คนวันศุกร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สัปดาห์นี้มีอะไรที่คุณต้องรู้บ้าง คนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ อ่า เรื่องเงินเลยค่ะ มีโอกาสที่หนึ่งคือได้ตังค์ ได้ตังค์ก็ใช้ตังค์ไป แล้วก็โอกาสในเรื่องของการงาน เป็นช่วงเวลาที่งานเป็นการเริ่มต้นบางอย่าง การสู้ เรียกว่าวันศุกร์ช่วงนี้สู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตมาก เป็นวันศุกร์เป็นวันที่สู้ชีวิตมากค่ะ ช่วงนี้สู้ทุกอย่าง ฉะนั้นเป็นเรื่องของการทำมาหากิน การพยายามทำงานในช่วงเวลาและเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เอื้อต่อการเติบโต แต่คุณสู้และคุณลุยต่อ แล้วคุณส่งมอบ คือพยายามทำเต็มที่ ทำสิ่งดีๆให้กับทุกคนทุกอย่าง และเป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่คุณทำทุกคนมองเห็นว่าเออคุณตั้งดีนะ คุณตั้งใจนะ เขามองเห็นคุณงามความดีตรงนั้น และมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของความรักที่เกิดขึ้น ใครโสดนี่บอกเลย สัปดาห์นี้มีความรัก แล้วก็ความรักเป็นอะไรที่เหมือนคุณ คุณมีความรู้สึกดีให้เขา เขารับรู้ความรู้สึกดีนั้นได้ ความสัมพันธ์เดินหน้าค่ะ ไปต่อนะคะ ไม่ใช่แค่หยอดแล้วนะ ไม่ใช่แค่หยอดแล้วนะ ความสัมพันธ์พัฒนาแล้วนะ ส่วนคนมีคู่ก็เป็นข่าวดีนะ เป็นข่าวดีที่แบบลงตัวเป็นแฟนแต่งงาน มีข่าวดีอะไรเงี้ยเกิดขึ้น เป็นครอบครัวมั่นคงนะคะ เอิ่ม ใครเสี่ยงโชค คนวันศุกร์ถ้าจะเสี่ยงโชคสัปดาห์นี้นะ บ้านเลขที่ให้โชคนะคะ ตัวเลขก็ สี่หกสี่หก อ่า สี่หกหกสี่ อะไรเงี้ย สี่หกห้า อ่า สี่หกห้า เลขตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ได้โชคจากตรงนี้ แต่คนวันศุกร์สัปดาห์นี้อาจจะขัดแย้งได้บ้าง แต่มันไม่ใช่ขัดแย้งด้วยความรุนแรง เป็นความขัดแย้งด้วยความรู้สึกว่าพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า อาจจะหงุดหงิดใจนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้เรื่องที่เสียหายนะ เพราะถือว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ เป็น เป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งที่มุ่งมั่น ฉะนั้นอะไรที่คนวันศุกร์มุ่งมั่นและตั้งใจประสบผลสำเร็จและทำได้ดีทีเดียว เสริมดวงหน่อย เสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะ ควรจะ ควรจะนะ ไหว้พระเช่นกัน เน้นไปไหว้พระ แล้วเน้นอาจจะเป็นพระ พระ พระบูชาที่อยู่ในบ้าน ก็คือเหมือนหิ้งพระ พระพุทธรูปที่อยู่ในบ้าน บูชาพระในบ้าน ปัดฝาดทำความสะอาด จัดหิ้งพระทำให้สวยงาม และบูชาทำให้เรียบร้อย ส่งผลดีนะคะ ทำแค่นั้นเลย ไม่ต้องซับซ้อน ไปต่อที่วันเสาร์นะ คนวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ เดี๋ยวดูซิเป็นยังไงบ้าง วันเสาร์ วันเสาร์มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง คนวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ คุณดูมีความมั่นคงนะ คุณอยู่ได้ แต่สถานการณ์รอบข้างวุ่นวาย จนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไง เชื่อได้ไหม <laughs> คือวันเสาร์จะรู้สึกว่าไม่ได้วางใจง่ายๆ เพราะปัญหาจะเป็นปัญหาจากคนรอบตัว ปัญหาจะมาจากคนอื่น แล้วก็จะเป็นปัญหาที่มันเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ อ่ะ เรื่องเดิมๆตลอด คือเรื่องเก่าตลอดที่มันย้อนมันหวนมา แล้วคุณก็รู้สึกว่า อ่ะ จัดการแม่งสิ้นซากสักที คือมันเป็นช่วงที่คุณพร้อมฟาดฟันนะคะ คุณไม่กลัวนะคะ วันเสาร์เป็นช่วงที่พยายามจะจัดการกับปัญหา พยายามที่จะสะสางกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่าลงมือเองค่ะ ลุยเองค่ะ เราไม่ต้องรอ ไม่ต้องงอใครแล้ว เป็นช่วงเวลาของคนวันเสาร์ที่รู้สึกว่า ฉันจะลุยแล้ว ฉันจะลุยแล้ว ฉันจะทำทุกอย่างแล้ว ฉันจะลุย มันเป็นช่วงเวลาที่พึ่งพาตัวเองแน่นอน แล้วทำทุกอย่างเองแน่นอน แล้วก็สะสางปัญหาได้เองแน่นอน เอ่อ ไม่รอคอยใครค่ะ สิ่งที่ดีคือความรักที่ดีนะคะ คนวันเสาร์สัปดาห์นี้มีความรักที่ดีที่สมหวัง มีคนเข้ามาเป็นมิตร ถึงแม้ว่าบางทีจะทำให้เรารู้สึกวุ่นวายเหลือเกิน คนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าคิดถึงอดีต อดีตทั้งหลายแหละ เป็นอดีตในชาตินี้นะคะ ไม่ใช่อดีตในชาติที่แล้วนะคะ เป็นอดีตในชาตินี้ที่หวนกลับมาเจอกัน ก็ดูว่าเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ ไม่ได้แย่นะ สุขภาพระวังนิดหนึ่งนะ ภูมิแพ้นะ ป่วยเจ็บไข้ได้ง่าย ติดเชื้อติดหวัดได้ง่ายระวังค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าอ่ะพึ่งตัวเองแหละ ไม่มีใครพึ่ง มีแต่คนมาพึ่งคุณ คุณก็เหนื่อยสักหน่อย ฉะนั้นวางแผนเรื่องการเงินดีๆค่ะ จัดสรรดีๆนะ โชคลาภสัปดาห์นี้คนวันเสาร์ถ้ายังเสี่ยงโชคนะ คุณซื้อเลขตัวเดิมค่ะ ตัวเลขของคุณออกแล้วออกอีกออกซ้ำนะคะ เลขหกกับเลขสองนำโชคให้กับคุณนะคะ แล้วมันเป็นสัปดาห์ที่ คุณน่ะมั่นคงพอที่จะจัดการกับปัญหาที่มาหามาหาตัวคุณ สถานการณ์ที่คุณเจอรอบข้าง เหตุการณ์แวดล้อม สภาพผู้คน ไม่ได้เอื้อต่อคุณเลยนะ วุ่นวายกับชีวิตคุณมาก ฉะนั้นคุณแกร่ง คุณนิ่งพอ คุณเอาอยู่ค่ะ เสริมดวงหน่อยสิ เสริมดวงช่วงสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์นะ คุณจำเป็นจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า มัน มัน มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องขยับอะเนาะ ฉะนั้นการเดินทางช่วยคุณดีขึ้นได้ การ การ action คือหมายถึงว่าการออกกำลังกาย การขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในเชิงที่แบบเป็นเรื่องของการทำบุญก็เป็นไปทำบุญที่เป็นพวกค่าไฟอ่ะจะดี ไปทำบุญพวกค่าไฟค่ะจะดีขึ้นนะคะ โอเค จบแล้วค่ะกับดวงรายสัปดาห์นะคะ กับดวงรายสัปดาห์ เอ่อ ครบทั้งเจ็ดวันแล้ว ครบถ้วนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ